ดีค่ะวันนี้พบกับนกแก้ว ชาแนล นะคะ ทุกคนเอ่อมาดูแตงโมนะคะมาสอบถามราคาแตงโมนะคะร้านแม่ไพเราะนะคะเอ่อ ซอยแปดนะคะ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหกนะคะ เจ็ดหกศูนย์เก้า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 หกนะคะทุกคนมาได้นะคะสอบถามราคาได้นะคะแตงโมที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ เอ่อเพราะว่าแตงโมที่นี่นำเข้ามาจากไหนจ๊ะคุณน้อง แตงโมมาจากไหนจ๊ะ อ๋อแตงโมภาคกลางเนาะอ่านะแตงโมมาจากภาคกลางนะคะทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะดูลูกเขาซะก่อนนะคะอันนี้คือสลัญญานะคะนี่สลัญญานะคะตัวนี้นะคะมันจะแตงโมนี่ก็มีสายหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะทุกคนมีสลัญญานะคะมีกินนารีนะคะซูปิโดนะคะ แล้วก็ อีกหลายหลายสายพันธุ์นะคะแตงโมดำก็มีนะคะทุกคนแตงโมดำจะขายขายของญี่ปุ่นนะคะ อันนั้นก็ จะไอ้นี่หน่อยนะคะอันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะนี่ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาแปดสิบบาทนะคะทุกคนนะคะ เบอร์นี้ค่ะ อันนี้แปดสิบนะคะแตงโมราคาแตงโมปีหกห้านะคะนี่ อัปเดตนะคะอัปเดตร้านป้านะคะนี่แตงโมนะคะ อันนี้นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะนี่ อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะ อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะนี่ไปค่ะดูราคาแตงโมไปเรื่อยๆนะคะ ไปกับนกแก้วเลยนะอันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้สามสิบห้านะคะอันนี้เป็นแตงเหลืองปะคะ อันนี้แตงเหลืองนะคะทุกคนสไปโดเหลืองนะคะตัวนี้นะคะ เนื้อก็สวยนะคะน่ากินหวานกรอบนะคะไป ดูแตงโมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้สุปิโดอันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ นะ อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะทุกคนนี่สุปิโดอันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้อันนี้ละจ๊ะน้อง แปดสิบ อันนี้แปดสิบนะคะทุกคนนี่สวยมากมากเลยนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูอีกนะคะร้านฝั่งนู้นนะคะเขาจะมีอีกสองร้านนะคะ อืมนี่ แตงโมนะคะทุกคนสวยมากมากเลยทีเดียวนะคะแต่ แล้วแถบนี้ทั้งแถบนะคะนี่ ก็จะเป็นแตงโมทั้งแถบเลยนะคะ ถ้าแตงโมเข้ามาแพงนะคะก็จะแพงมากๆเลยทีเดียวนะคะทุกคนอืมอันนี้สุปิโดเหลืองนะคะนี่นี่เนื้อเหลืองนะคะนี่ สดๆจากสวนเลยนะคะส่วนมากแตงโมนี่จะมาหลายพื้นที่นะคะ สุพรรณบุรีมั่งนะคะแตงอีสานมั่งนะคะนี่เนื้อเขานะคะนี่ ดูเนื้อซะก่อนนะคะทุกคนน่ากินไหมนี่ นี่นะคะอันนี้แตงเหลืองนะคะนี่แตงเหลือง ก็น่ากินนะคะทุกคนนี่ อันนี้ลูกละสามสิบบาทนะคะอันนี้แตงโมดำนี่ทุกคน นี่นี่แตงโมดำนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ใครจะซื้อใครจะ เอาไปทำน้ำปั่นหรือว่าเอาไปทำบุญหรือว่าไปทำไปกินนะคะแช่ตู้เย็นนี่อร่อยมากๆเลยนะคะแตงโมนี่มีประโยชน์คือบำรุงหัวใจนะคะทุกคนอืม เดี๋ยวประโยชน์ของมันเดี๋ยวนกแก้วจะพูดให้ฟังตอนท้ายนะคะอืม อันนี้ก็สุปิโดนะคะนี่ เนื้อก็น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคนนี่ อันนี้เบอร์นี้เท่าไหร่จ๊ะ หกสิบ อันนี้หกสิบบาทนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้าสิบบาท อันนี้ห้าสิบบาทแล้วเบอร์นี้สามสิบห้า สี่สิบนะคะก็จะเป็นนี่เบอร์นี้สี่สิบนะคะนี่สี่สิบ ห้าสิบนะคะ หกสิบนะคะนี่ อันนี้คือของสุปิโดนะคะทั้งหมดเลยนะคะไปค่ะเราไปดูอีกร้านหนึ่งนะคะของป้าเขาเหมือนกันนะคะแต่แต่ตัวนู้นน่าจะเป็นกินนารีทั้งหมดเลยนะคะตามนกแก้วไปเลยจ้า นี่ก็คืออีกพันหนึ่งนะคะทุกคนพันอะไรนะพันอัพ ชื่อแตงโมนะคะทุกคนพันของแตงโมนะคะพันอัพนะคะแตงโมเขาจะลูกดำๆนะคะขายแตงโมญี่ปุ่นเนาะ อ่าพันเขาน่าจะมาจากญี่ปุ่นเนาะตัวเนี้ย ฮะ เนี่ยพันของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ หรือเขาเรียกแตงโมดำเนาะแตงโมดำพันอัพนะคะ อันนี้คือราคาเท่าไหร่จ๊ะ เบอร์นี้สี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนนี่ตัวนี้นะคะรสชาติดีมากเลยนะคะทุกคนหวานกรอบนะคะยิ่งเข้าตู้เย็นยิ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะนี่ พันธุ์มาจากญี่ปุ่นนะคะแตงโมตัวนี้นะคะสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสลัญญานะคะตัวนี้ นี่นะคะนี่สลัญญานะคะตัวนี้นะคะนี่ เนื้อก็จะอร่อยอยู่นะคะตัวนี้ตัวนี้คือลองนะคะแต่ตัวตัวนี้อร่อยนะคะนี่แตงโมตัวนี้นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคาสี่สิบห้าบาทนี่นะคะอันนี้ถ้าราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ห้าห้า
อันนี้ราคาห้าสิบห้าบาทนะคะทุกคนเนื้อน่ากินมากๆเลยนะคะห้าสิบห้านะคะตัวนี้แล้วตัวนี้ล่ะครับ
นี่แปดห้า
อันนี้แปดสิบห้าบาทนะคะอันนู้นล่ะ
มันเจ็ดห้า
อันนู้นเจ็ดสิบห้านะคะ นะคะทุกคนพันแตงโมตัวนี้นะอร่อยรสชาติหวานกรอบนะคะ รสชาติดีมากๆเลยนะคะลองเอาไป กินดูนะคะ หรือว่าเอาไปผ่าแล้วแช่ตู้เย็นนะคะ แตงโมนี่มีประโยชน์นะคะบำรุงร่างกายนะคะบำรุงหัวใจนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนท้ายนะคะอืมนี่นะคะประโยชน์ของแตงโมก็เยอะนะคะนี่ อันนี้ก็คือพันอัพนะคะพันสายพันอัพนะคะโอ้โหชื่อเนาะอืมแทบจะจำไม่ได้เลยนะคะแต่รู้ว่าตัวนี้อร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะอันนี้คือแตงโมเขาจองหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ไม่ได้จองไว้ครับ
อันนี้คือเขาจองไว้นะ โอเค นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมทั้งแถบเลยนะคะทุกคนแตงโมทั้งหมดเลยนะคะนี่ ร้านนะคะ เอ่อชื่อร้าน แสงบุญนะคะ ซอยสี่นะคะแตงโมนะคะจำหน่ายแตงโมนะคะ แสงบุญซอยสี่นะคะแตงโมดำนะคะตัวนี้หรือว่าพันอัพนั่นเองนะคะตัวนี้รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวนกแก้วพาดูแตงโมไปเรื่อยๆนะคะหลายๆร้านนะคะมารวมกันนะคะไป อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะนี่ อันนี้ผสมนะคะพันอัพกับสลัญญาจะอยู่ด้วยกันนะคะร้านนี้นะคะนี่นะคะนี่ สวยงามมากๆเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสลัญญานะคะเนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ นกแก้วพามาดูแตงโมแต่ละร้านละร้านนะคะหรือว่าสอบถามราคานะคะวันนี้ เออสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ อู้สวย สวยดีจริงๆเลยนะคะ นี่แตงโมอันนี้เบอร์นี้ราคาเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทหรือสี่สิบบาทสี่สิบบาทเนาะ อันนี้สี่สิบบาทนะคะ อันนี้สามสิบบาทนะคะนี่โอ้น่ากินนะนี่ นี่ สามสิบบาทนะคะนี่ เดี๋ยวนะคะอืมไปไป อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ก็คือแตงโมทั้งแถบเลยนะคะนี่ แตงโมทั้งซอยนะคะซอยสี่นี่ก็จะเป็นซอยแตงโมนะคะมันจะแตงโมตลาดไทยก็จะมีหลายๆซอยอยู่ด้วยกันนะคะทุกคนอืม มีซอยตั้งแต่ซอยไหนนะแตงโมนี่ ถึงซอยสิบสองเลยนะคะอืม ลองมา หาซื้อเอาไปขายเอาไปทำน้ำปั่นหรือว่าเอาไปแช่ตู้เย็นกินได้นะคะแตงโมมีประโยชน์นะคะบางทีเขาก็นำไปทำสบู่นะคะแตงโมนะคะ เปลือกมันของมันนะคะนำไปทำแกงส้มได้นะคะทุกคนเอาไปตำก็ได้นะคะตำเปลือกแตงโมนะคะแต่ขูดเอาเนื้อข้างในตรงขาวๆมันทำนะคะ ความอร่อยเกิดขึ้นนะคะจะบอกให้นะคะแตงโมจ้าแตงโมมามามาใครจะซื้อ เอาไปขายนะคะมามา นี่นะคะ แตงโมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะแตงโมแต่ละร้านละร้านนี่นะคะนี่ โอ้โหนะคะนี่ นะคะนี่สวยค่ะ ยิ่งตัวนี้ยิ่งชอบใหญ่เลยนี่สวยงามมาก นี่พันอัพนะคะ ตัวนี้พันอัพอืม โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าจะมาเจอร้านนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ นี่นะคะ สวยงามค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ อันนี้ก็คือแตงโมนะคะ พันอัพพันอัพน่ากินมากๆ
เจ็ดประโยชน์ของแตงโมนะคะ เป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับคนกำลังควบคุมน้ำหนัก โดยเฉพาะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำแคลอรี่ต่ำนะคะสองนะคะ ป้องกันนะคะ การสะสมของไขมันในเส้นเลือดควบคุมความดันของโลหิตได้นะคะสามนะคะ มีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตานะคะ ทุกคนนะคะสี่นะคะ ช่วยนะคะ ช่วยลดความช่วยลดไขมันนะคะ บนผิวหน้านะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และลดการเกิด อักเสบและผื่นบวมด้วยนะคะ ผิวบวมด้วยนะคะ ทุกคนผิวบวมแดงนะคะ อ่าผิดนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เอ่อห้านะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ และเส้นผมให้แข็งแรงได้ด้วยนะคะ แตงโมนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า หามากินได้เลยนะคะ เพื่อนๆอืม หกนะคะกรดอะมิโนนะคะ ในแตงโมจะช่วยลดการ เสี่ยงในการเป็น ลดการเสี่ยงในการ เป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ ทุกคนอ่าอ้าวก็คือบำรุงหัวใจนั่นเองนะคะ แตงโมนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ในโตปีดนะคะ ในแตงโมจะช่วยลดความ เอ่อเสี่ยงในการ เป็นโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือประโยชน์เล็กๆน้อยๆของแตงโมนะคะ นกแก้วก็เอามาจากเพจนะคะ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ฟังนะคะ แตงโมนี่นะคะยังเป็นผลไม้ที่มีชื่อว่าเป็น อัตลักษณ์นะคะ หน้าตาหน้าร้อนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ กระหายน้ำนะคะ นอกจากมะพร้าวแล้วนะคะ แตงโมนี่ยังติดโพกับเขาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นความเย็นนะคะเราจะนำไปปั่นหรือว่าเราจะนำไป เอ่อแช่เย็นกินก็อร่อยนะคะ แตงโมนี่มีเอ่อ ความเย็นอยู่ในตัวนะคะ กินแล้วชุ่มฉ่ำเย็นนะคะ ดับกระหายร้อนได้ด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ของแตงโมนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครนำไปนะทำไปปั่นไปเป็นน้ำปั่นนี่ก็จะแสนอร่อยมากๆเลยนะคะ แตงโมนี่มีความรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ ดับกระหายน้ำนะคะคลายร้อนนะคะ เพราะว่าประโยชน์นี่มากอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ แตงโมนะคะ ข้อเสียของแตงโมก็มีนะคะ แต่นกแก้วไม่ได้เอาเล่ามาฟังนะคะ คลิปนี้ก็ พอไว้แค่นี้นะคะ ประโยชน์นะคะ
นี่ก็เป็นสลัญญานะคะ อันนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ ทุกคน มันก็จะมีเจ็ดสิบห้าสิบหกสิบแล้วแต่นะคะ ราคานะคะ แตงโมนี่จะมาเยอะมากๆเลยนะคะ ไปอีกร้านนึงค่ะ ไปตามนกแก้วไปเลยค่ะ อันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะแตงโมนะคะ อันนี้กองมันเนินเทินทึกเลยนะคะ นี่ ไอ้นี้ค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้หกสิบห้าบาทนะคะหูเนื้อน่ากินมากเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้หกสิบห้านะคะ อันนี้ อันนี้เบอร์เข่งนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ดูเนื้อเขาซะก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้เพิ่งเจาะนะคะ น่าจะหวานน่าดูนะคะ อันนี้หกสิบบาทนะคะ นี่ หกสิบบาท อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะอู้ยเนื้อน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ นะคะ สวยค่ะ แตงโมนะคะ วันนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ แตงโมสวยมากๆเลยนะคะ นี่กำลังลงกำลังคัดแตงโมกันเลยนะคะ นี่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เบอร์สามสิบห้าบาทค่ะ ทุกคนนี่น่ากินไหมนี่นี่นี่เนื้อเขานะคะ นี่ นุ่นกำลังคัดแตงโมกันอยู่นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยสวยสวย อันนี้สลัญญานะคะ อันนี้เก้าสิบบาทค่ะทุกคน ลูกยังใหญ่มากๆ อันนี้เก้าสิบบาทนะคะ นี่ แตงโมนะคะ นี่เก้าสิบบาทนะคะ ที่นี่เขาจะมีราคาบอกหมดเลยนะคะ อันนั้นข้างในน่าจะเป็นร้อยหนึ่งนะคะน่ะลูกใหญ่นั้นนะคะ หรือเก้าสิบบาททั้งหมดก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเก้าสิบบาททั้งหมดนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน สวยงามด้วย นะคะ เรียงสวยด้วยนะคะ นี่ กำลังเรียงเลยนะคะ ไป เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดู กินนาลีนะคะ
กินนาลี
ทุกคน แตงโมนี่มาจากไหนคุณนาย สุโขทัยนะ โอเค อันนี้แตงโมสุโขทัยนะคะ ทุกคนน่ากินไหมคะ โอ้โห ลูกอย่างสวยเลยนะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่นี่นะ นี่ เดี๋ยวจะพาดูเนื้อแตงโมนะคะ ทุกคนว่าสวยขนาดไหนนะคะ นี่ แตงโมนะคะ เนื้อสวยมากมากเลยนะคะ นี่ สอบถามราคาได้ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะบาททัน อันนี้เจ็ดสิบ อันนี้แปดสิบนะคะ อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะ ลูกอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนบู๊น่ากินน่ากินมากๆเลยนะคะไปเดี๋ยวนกแก้วจะบุกราคาแตงโมนะคะ วันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้เจ็ดสิบเนาะ ไล่กันเลยเนาะอ่ะไปเราบุกร้านแตงโมกันนะคะ วันนี้ อันนี้อ๋อ อันนี้ราคาติดอยู่แล้วนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ แปดสิบบาทนะคะ อันนู้นร้อยหนึ่งอันนู้นสามห้าอันนู้นอันนู้นอันนู้นสามห้านะคะ อันนี้อันนี้สี่สิบนะคะ นี่สี่สิบบาทนะคะ แตงโม นี่ค่ะทุกคนดูเนื้อซะก่อนนะคะ นี่นี่นี่น่ากินมาก โอ้ยแตงโมเนื้อน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่นี่ นี่ น่ากินนะคะ แตงโมแตงโมแตงโมนะคะ แตงโมลูกโตๆเล่อๆเลยนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์กินนารีนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ คลิปหน้าโปรดติดตามนะคะ ว่านกแก้วจะพาไปไหนหรือว่าพาไปเลาะดูอะไรนะคะ วันนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย